ครับ
นี่มีเหรียญครูบาศรีวิชัยมาขายครับพี่ ทองแดงก็ไหลทองสวยวิทย์
โอ้กระไหลทอง ทองแดงกระไหลทอง
ครับพี่
โอ้ยฟอร์มนี้ก็ถือว่าหายากนะผมก็ได้เจอหลายเหรียญอยู่นะอันนี้สร้างกี่เหรียญพอรู้ป่ะ
ได้ยาก ย่อเออไม่รู้นะได้เขาเขาเขามีสร้างหลายหลังอ่ะแต่ก็ก็
อันนี้บล็อกหน้าแก่ใช่ไหม
เยอะอยู่เหมือนกัน
อีกหลังหนึ่งอาจจะแพงหลังหลังอะไรเขาเรียกอะไรอันนี้เป็นหลังพระธาตุ
ได้ หลังยัน
หลังยันจะแพงนะหลังนั้นนะ
อันนี้หลังหลังพระธาตุดอยสุเทพ
สองสี่เจ็ดแปด
ประมาณนั้นครับพี่
อย่างนี้เปิดไปเท่าไหร่กันเนี่ย
อันนี้เอาสามหมื่นห้าครับพี่
สามหมื่นห้าเลยเหรอ
ครับ
ลดได้เยอะไหม
เอาลดได้ครับพี่
โอ้แต่พระก็ยังโอเคนะน่ารักดี
ครับ
ก็ถือว่าสวยแหละถ้าเจออย่างเงี้ย
ครับ
มิดหลัง เอาเป็นว่า
โอเค
ลดหน่อยเน็ตได้หน่อยดิ
เน็ตเหรอ อยากจะได้สามหมื่นห้าจริงๆอ่ะพี่พระสวยครับพี่
อยากได้สามหมื่นห้าเลยเหรอ ว่าสวยสามหมื่นห้ามันตึงนะดิยันแอร์ขายใครชั่วโมงนี้มันไม่ได้นะซื้อไปนี่ไม่เก็บเหมือนกัน
อืม อืมเข้าใจพี่ช่วงนี้
ผมต้องไปแต่งตัวอีกนะ
อ่าอ่าครับ
เออผมไปแต่งตัวอีกนะ
อืม
เอาเป็นว่าสองหมื่นห้าแล้วกันจบให้แล้วสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าไม่ได้พี่
ต่อหมื่นหนึ่งไม่ได้เหรอปกติเดินซื้อน่าจะไม่ถึงหรอกมั้ง
พระสวยอ่ะ แบบอันนี้สวยจริงพี่
สวยจริงอ่ะ
สวยหายากเลย อืม
อืม
ขยับให้อีกหน่อยแล้วกันพี่
ขยับอีกหน่อยเหรอ
ครับ
สองหมื่นห้าผมว่ามีเหตุผลแล้วนะถ้าสามหมื่นห้านี่ซื้อไปแบบ
อืม
เข้าลังอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
อ่า
ซื้อไปอยู่ลังกึกเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะ เอาสองหมื่นเจ็ดได้ไหมผมเพิ่มให้อีกสองพัน
เอาอย่างนี้เอาได้เสียเลยเอาขอสามหมื่นแล้วกันนะ สามหมื่นพี่
จาแน่อย่าให้ถึงสามดิ
พี่
ผมไม่ใส่ตลับอีกใบนี่ไม่น่าจะได้เอาจริงอันนี้ปิดนะ
พระสวยพี่
อันนี้อ่ะปิดจริงราคานี้ปกติเราซื้อกันโอ้โหรู้กันอยู่ราคาแต่ว่า
ครับพี่
อันนี้ได้สวยจริงเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ครับ
อ่ะให้แบบได้เสียให้จบคำเดียว
อืม
ยี่แปด
ยี่แปดมันจะไม่ ไม่สมน้ำสมเนื้อพี่เอาเอา
โอ้
สามหมื่นแล้วกันพี่
สามหมื่นมันเอาให้ยี่แปดเลยกันมันไม่ต้องดึงหรอกเพราะว่าพระฟอร์มนี้เราก็ เออผมยอมตรงที่ว่ากระไหลเต็มไงแต่ว่าผมก็ให้ปกติผมซื้อฟอร์มนี้ยี่ห้ายี่
ได้สวย
ยี่สามยี่ห้าไม่เกินหรอก
อันนี้สวยจริงพี่
อันนี้ได้กระไหล
สภาพนี้หายากเลย
ก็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 ปิดแล้วอ่ะ ยี่แปดนี่ปิดมาก
ขอสามสิบเถอะ
แบ่งกัน
นะ
การแอร์เดินซื้อไม่ถึงหรอกเอาจริงแต่แต่อันนั้นก็อยู่ที่ว่ามุมใครมุมมันแต่สำหรับผมนี่ผมคิดว่าราคาเนี้ย
ครับพี่
สมเหตุสมผลมากแล้วซื้อดีด้วย
ขอน้องเลยนะค่าค่าน้ำมัน อันนี้
อันนั้นพันห้าร้อยนะ เออโอเคป่ะ
เออคืออันนี้ไปซื้อมาตั้งตั้งไกลเพิ่งงานประกวด
อันนี้ซื้อแบบเบียดเลยมันล้นแล้วมันจะล้นเลยแล้วเพราะขายเนี้ยขายสามหมื่นนิดๆอ่ะ
นั่นแหละขอสามสามสิบนั่น
สามสิบเลยอาจารย์
ครับพี่
เออ
สวยจริงพี่สวยจริง
อ่ะ โอเค สาม หมื่นนี้ยังไงก็ขอต่อยี่สิบเก้าแล้วกันซื้อเลย ราคานี้ไม่ต้องอะไรละ เดี๋ยวโอนให้เลย สองหมื่นเก้าแล้วกันผมขายสามสิบนิดอ่ะ
ขอห้าร้อย
ยี่สิบเก้าห้า
อ่าครับพี่
สองหมื่นเก้าห้าร้อย
ครับพี่
โอเคจบ
ครับพี่
เรียบร้อยไม่ต้องอะไรเลย
อ่า
นี่ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะว่าสวยแค่ไหนนะ
ครับพี่
อ่าที่ผมฟิตนี่เพราะว่ากระไหลเต็มนะจริงๆ
ได้ครับพี่
อันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับสองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดแปดนะครับเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะ
ครับ
อ่าโอเค
หายาก
ขอบคุณมากเดี๋ยวผมให้โอเคครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับ